ชัยภูมิทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี นี่คือหนึ่งศิลปินจากจังหวัดชัยภูมิครับ เดินทางมาส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวเมืองกาญทุกๆท่าน ที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราทีมงานไทรถแห่ วันนี้ต้องขอบคุณผู้จัดงานดีๆครับผมขอบคุณเจ้าของสถานที่ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับครับผมที่ เข้ามาร่วมสนุกกันครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เครื่องดื่ม เค เอ็น ซี ดื่มทุกวันล้างพิษทุกวัน ช่อง YouTube ไทรถแห่ อีสานเรคคอร์ด พี เจ โปรดักชั่น บอดโฟกัสโอมีเดียภูไทยสตูดิโอและแมนชัยสตูดิโอ พร้อมด้วยกับ หำเคียว Channel ฝากติดตามผลงานได้ทาง แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ไทรถแห่อีสานมักลำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จัดเต็มความมันความสนุกสนาน ด้านหน้าเวที สองชั่วโมงเต็มกับพวกเรา คอนเสิร์ตไทรถแห่ครับ